สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เต็นท์รถ Joyusedcar หรือพันนนท์ยูสคาร์ by Joyusedcar นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ กับรถสไตล์ครอบครัว 7 ที่นั่ง ภายในกว้างขวาง นั่งสบาย เหมาะสำหรับพาครอบครัวไปเที่ยว หรือจะออกทริปวิ่งไกลๆ คันนี้ก็เอาอยู่แน่นอนค่ะ แถมออปชั่นภายในครบครันสุดๆ ในราคาผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ กับรถ Mitsubishi Pajero Sport 2.5 GT SUV ปี 2010 ใครได้ไปรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เรามาดูออปชั่นภายในตัวรถคันนี้กันค่ะ เครื่องยนต์ Diesel เกียร์ Auto จอ DVD เครื่องเสียงรองรับได้ทั้งวิทยุและ DVD กล้องมองหลัง แอร์ดิจิตอล พวงมาลัยพาวเวอร์มัลติฟังก์ชัน ไฟตัดหมอก เบาะหนัง ปรับไฟฟ้า กระจกมองข้าง ปรับและพับไฟฟ้า ล้อแม็กเดิม ยางสวยพร้อมใช้งาน เครื่องช่วงล่างแน่นปึก เครื่องดีมากๆเลยนะคะ รถสวยตัวถังเดิมไม่เคยมีอุบัติเหตุ ไม่เคยติดแก๊ส และรับประกันระบบเครื่องยนต์ สำหรับรถคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 438,000 บาท และผ่อนสบายๆเพียงงวดละ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทไปได้เลยค่ะ ออกรถได้ทุกอาชีพ ไฟแนนซ์ผ่านง่าย ไม่ว่าลูกค้าท่านใดก็สามารถเป็นเจ้าของรถมิตซูบิชิคันนี้ได้นะคะ และที่สำคัญรถคันนี้มีรับประกันระบบเครื่องยนต์ให้ด้วยนะคะ หากสนใจสามารถนัดชมรถหรือทดลองขับได้ที่พันนนท์ยูสคาร์ by Joyusedcar ส่วนเต็นท์ของเราจะอยู่ที่บางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ใกล้เซ็นทรัลเวสเกต หรือเข้ามาปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ก่อนได้เลยค่ะ เรามีทีมงานพร้อมให้คำปรึกษา ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจรับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีประกันเครื่องเกียร์ 1 ปี หรือปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์ สามารถโทรหาเราได้ทันทีที่เบอร์ 088-156-2222 หรือโซเชียลมีเดียช่องทางต่างๆได้เลยนะคะ เรายินดีให้คำแนะนำด้านการจัดไฟแนนซ์ฟรี และมีเจ้าหน้าที่วิเคราะห์สินเชื่อก่อนทำไฟแนนซ์จริง โดยไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามโซเชียลมีเดียต่างๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้คัดสรรรถคุณภาพมาเพื่อคุณลูกค้าทุกท่าน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ